สบทวาจาเสภาดังคำกลอนพร้อมเสียงสละลงทุกตอนเสียงสละลงทุกตอน
จะนั่งน้องดังปราสาทเด็กแนว10 ร้อยพันแปดทฤษฎีนำมาซ่อนใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมใช้สเต็ป1 2มาที่ห้องแนะแนว
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการห้องแนะแนวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเวลาดีๆแบบนี้บ่าย2โมงครึ่งถึงบ่าย3โมงทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ ในช่วงนี้ค่ะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆเลยน้องๆก็ต้องอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าป่วยไปเนี่ยจะอดดูรายการห้องแนะแนวค่ะ และตามที่ทางรายการนะคะ ได้เปลี่ยนรูปแบบใหม่ของรายการนะคะ ที่มีชื่อช่วงว่าแบบฝึกหัด เพื่อนำเสนอให้น้องๆเนี่ยได้สาระและความสนุกมากยิ่งขึ้น และเช่นเคยค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะว่าท้ายรายการของเราเนี่ยมีคำถามให้ร่วมสนุกกันอีกเช่นเคย แต่ว่าวันนี้ค่ะจะมีอะไรไม่ได้ชมกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
รายการห้องแนะแนวในวันนี้ ถ้าพูดถึงวงการมวยไทยไม่มีใครไม่รู้จักเขา เราจะพาไปรู้จักกับชายที่ได้รับฉายาว่า นักชกหน้าหยก พบกับคุณสามารถ พยัคฆ์อรุณในช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่ และในช่วงแบบฝึกหัด ความฝันของเด็กสาวที่อยากจะมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเอง ไปพบกับน้องฟ้ากับความใฝ่ฝันอยากจะเป็นดีไซเนอร์ ไปติดตามชมกันครับ
ในช่วงแรกของเราในวันนี้ค่ะพี่ปิ๊กจะพาเราไปทำความรู้จักกับรุ่นพี่ท่านหนึ่งค่ะ ที่เรียกได้ว่าถ้าพูดถึงวงการมวยไทยเนี่ยทุกคนต้องรู้จักอย่างแน่นอนค่ะ และเขาผู้นี้นะคะยังมีผลงานอื่นๆอีกมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นงานแสดงหรือว่าการร้องเพลง เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับรุ่นพี่ท่านนี้กันเลยดีกว่านะคะ กับช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่ค่ะ
ช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่
สวัสดีครับน้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่นะครับวันนี้ผมก็จะพาน้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยมาพบกับนักกีฬาระดับโลกนะครับเป็นนักมวยแชมป์โลกนะครับโดยฉายาของเขาก็คือนักชกหน้าหยกนะครับไม่มีใครที่ไม่รู้จักนะครับไปพบกับรุ่นพี่คนนี้ดีกว่าครับสวัสดีครับคุณสามารถพยัคฆ์อรุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับคำถามแรกเลยก็คือว่าตอนนี้เราก็อยู่ค่ายมวยของคุณสามารถนะครับ
ครับ
ในชีวิตในวัยเด็กเนี่ยเป็นยังไงครับเริ่มต้นตั้งแต่วัยเด็กเล็กๆเลยว่า ความเป็นมาเป็นยังไงคุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพอะไรนะครับ
ก็จริงๆแล้วผมก็เด็กบ้านนอกทั่วๆไปฮะพ่อแม่ก็ พ่อเป็นอาชีพประมง
ประมงนะครับ
ฮะแม่ก็เป็นแม่บ้านปกติฮะ
แม่บ้านนะครับ
ก็ผมเริ่มเข้าวงการมวยตั้งแต่ อายุ10 ขวบตอนนั้นก็คือ แม่เพิ่งเริ่มเสียต
แม่เซิง
อนต่อยมวยอยู่ตอนเรียนอยู่ป .4 นะฮะแม่เสียเราก็เลยมาต่อยมวยเพราะที่บ้านผมเนี่ยเขาชอบมวยกันหมด
ครับ ป.4 นะครับ อ่า
เขาก็เลยจับผมมาซ้อมมวยมาต่อยมวย
ครับ
ก็เริ่มต่อยมาตั้งแต่10 ขวบนะครับ
แล้วตอนนั้นรู้ได้ยังไงว่าชอบมวยครับแบบชอบ
ตอนเล็กๆถามว่าชอบไหมผมไม่ได้ชอบมวยฮะแต่เป็นเพราะว่าพี่ชายผมเนี่ยเขาชอบเขาก็เลยจับน้องๆมาหัดมวยกัน
แบบ อ่า อ่า
ในบ้านผมก็เลยส่วนมากก็จะ เน้นมาทางมวยกันหมด
ครับ
ฮะ
แล้วก็ชกมาเรื่อยๆเลยนะครับ
ก็ชกมาตั้งแต่10 ขวบ จนอายุ27 28นะฮะถึงเลิก
ครับแล้วตอนนั้นเน้นมวยแบบไหนครับมวยไทยหรือมวยสากล
เริ่มต้นจากมวยไทยก่อนฮะ ก็ผมต่อยมวยไทยมา ก่อนจะเข้ากรุงเทพมาผมก็ต่อยมาประมาณสัก60-70 ครั้งแล้วฮะ
โอ้โหครับ
พอเราเริ่มโตน้ำหนักเราได้เราก็เข้ามาต่อยในกรุงเทพ
อืม
สมัยก่อนตอนเล็กๆก็ต่อยตามต่างจังหวัดทั่วๆไปที่ไหน มีคู่ต่อยเราก็ต่อยหมดนะฮะ
ครับแล้วเวลาการ train เนี่ยตอนนั้น10 กว่าขวบนะครับแล้วก็มีการ train การฝึกยังไงบ้างครับ
จริงๆสมัยก่อนถามว่ามีการเทรนไหมก็คือซ้อมทั่วๆไปเหมือนกับนักมวยไทย ทั่วๆไปคือ ก็ เช้าขึ้นมาก็มีวิ่ง
วิ่งนะครับ
วิ่ง
ตี 4เลยป่ะครับตื่นตี 4
สมัยก่อนผมก็ตื่นประมาณตี 4 ตี 4:30 วิ่งฮะ
ครับ
แล้วก็กลับมาก็มาซ้อมซ้อมเสร็จก็นอน นอนแล้ว
นอน
ตื่นมาก็ซ้อมอยู่อย่างเงี้ยกิจวัตรประจำวันก็คือเช้าวิ่งซ้อมกลางวันนอนเย็นตื่นมาก็ต้องวิ่งมาซ้อมเหมือนทั่วๆไปฮะ
ครับ
อยู่อย่างนี้มาตลอดครับ
แล้วเวลากินนี่
เม่อก่อนเราไม่ได้ควบคุมอาหารคือเรากินตามปกติน้ำหนักเราไม่มีการคุมน้ำหนักสมัยก่อน
ต้องควบคุมอาหารอะไรไหมครับหืรือ ครับ
คือไม่ได้มาดูที่น้ำหนักดูตัวตัวเท่ากันก็ต่อยกัน <laughs> น้ำหนักมากน้อยกว่าโล2โลต่อยได้ต่อยฮะ
ครับ ครับคือผมเห็นในหนังเนี่ยแบบเวลาเขา ออกก่อนออกวิ่งนี่เขาก็ต้องกินเหมือนไข่ลวกอะไรอย่างงี้ป่ะครับไข่ลวกสดๆอะไรไข่
สมัยก่อนถามว่ากินไหมก็กินบ้างเป็นครั้งฮะ
ครับ
ไม่ได้กินเป็นประจำทุกวันเพราะตอนเล็กๆเราก็ไม่ได้มาดูแลเรื่องอาหาร
อ๋อ อ่า
ก็ตามมีตามเกิดทั่วๆไป
ครับ
พวกเรื่องอาหารนี่เราจะมาเน้นเรื่องตอนหลังๆเริ่มโตแล้วเริ่มต่อยเริ่มมีชื่อเสียงแล้วเราจะมาเน้นเรื่องอาหารนะฮะ
อืมครับก็ต่อยมวยไทยมา นานแล้วก็ไปตามเวทีต่างๆ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ผมต่อยมวยไทยมาก็ ประมาณสัก10 กว่าปีเหมือนกันฮะตั้งแต่10 ขวบผมมาเลิกมวยไทยตอนอายุ23ย่าง24ฮะ ก็เลิกมวยไทยแล้วก็หันมาต่อยสากล
อืม อืม
ก็ต่อยสากลอยู่ประมาณสักปีครึ่งถึง2 ปีก็ประสบความสำเร็จจนได้เป็นแชมเปี้ยนโลกฮะ
ใช่ใช่ แล้วทำไมตอนนั้นถึงเปลี่ยนจากไทยเป็นสากลครับหรือมันเพื่อไปเวทีโลก
ไม่ใช่ฮะเพราะจริงๆเราเองเราก็ไม่ได้ถนัดทางมวยสากล
ครับ
เราถนัดทางมวยไทยที่หันมาต่อยสากลเพราะว่า ช่วงนั้น ผมไม่มีคู่ต่อยฮะ ปีหนึ่งก็อาจจะต่อยแค่ครั้งเดียวปีสุดท้ายที่ผมเลิกมวยไทย ปีนั้นทั้งปีคือผมไม่ได้ต่อยเลยมันไม่มีคู่
ไม่มีคู่
ฮะไม่มีคู่ที่เหมาะสม
ไม่มีคู่ อ่า
ฮะเราก็เลยต้องหันมาต่อยสากลเพราะอาชีพนักมวยถ้าไม่ต่อยมวยก็ไม่มีตังค์
ครับ อ่า
เราก็ต้องหันมาต่อยสากลฮะ
ครับ คือรายได้ของนักมวยคือจะเป็นแบบทีละช็อตช็อตใช่ไหมครับ
ฮะก็คือต่อยครั้งหนึ่งก็จะได้ค่าตัวทีหนึ่งฮะไม่มีเงินเดือนไม่มีอะไรครับ
อ่า อ๋อ ครับแล้วก็พอต่อยสากลก็ ต่อยไปสักระยะกี่ครั้งกว่าจะชิงแชมป์นะครับ
ผมต่อยสากล ต่อยไป11ครั้งครั้งที่12ชิงแชมป์โลกฮะแล้วก็ได้แชมป์
อืม
เพราะมวยสากลนี่ผมต่อยไม่นานประมาณสัก2 ปี2 ปีกว่าๆ3 ปีไม่เกิน3 ปีฮะแล้วก็เลิกมวยสากล เลิกมวยสากลนี่เพราะเราไปป้องกันที่ออสเตรเลียแล้วเราแพ้
อืม
ก็โดยทั่วๆไปของมวยไทยถ้าเสียแชมป์โลกแล้วก็คือส่วนมากก็จะเลิก
อืม
ที่เราเลิกตอนนั้นก็ร่างกายเราก็ยังดีเราก็เลยหันกลับมาต่อยมวยไทยอีกทีนึง
อ่า
มาต่อยมวยไทยกลับมาต่อยอีกประมาณสัก2 ปี
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเราก็เลิก
ครับ
ฮะ
แล้วเวลายุทธศาสตร์เวลาชกกับคนหรืออะไรเงี้ยครับมีการวางแผนไหมแบบว่าสมมติเจอคู่ต่อสู้คนเนี้ย เราจะต้องหลบยังไงชกเขายังไง
จริงๆแล้วระดับถ้าอย่างระดับมวยไทยก็เหมือนกันนะช่วง
อะไรมองยังไง
หลังๆที่เราเริ่มเก่งเริ่มเป็นยอดมวยเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องรู้คู่ต่อยด้วยว่าเอ้ยคู่ต่อยคนนี้ต่อยยังไงอะไรยังไงแล้วเราเวลาเราซ้อมเราก็จะมีแก้ทางกันตรงนั้น
อืม
แต่มันมาแก้ทางข้างล่างก็คือเป็นแค่บอกแนวทาง
ครับ
พอขึ้นไปต่อยข้างบนนี่มัน คู่ต่อสู้เขาไม่ได้มาเหมือนเราเหมือนเราซ้อมกันเอาไว้เพราะแต่ละคนเขาต่อยคือเข้ามาเขาก็อาจจะเปลี่ยนทางคือแก้ทางเรามาเหมือนกัน
ครับ อ๋อแค่ทางเรามา
สำคัญสุดเราก็คือต้องไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าบนเวที
อ๋อครับแล้วเวลาพักยกอะไรเงี้ยหรือไงเนี่ยเขาจะแบบ
นะฮะ พี่เลี้ยงจะสอนฮะ
พี่เทรนสอนไหมฮะว่าไอ้นี่ชกไม่ได้
ช่วยไม่ได้เพราะนักมวยเขาออกอาวุธไม่ได้ตามที่พี่เลี้ยงบอกฮะ
เออ
เพราะนักมวยขึ้นไปต่อยนี่เขาก็สัญชาตญาณเหมือนกันว่าจังหวะนี้เขาควรเตะไม่เตะนักมวยเขาจะรู้ เราก็ต้องไปแก้ตรงนั้นเขาเตะมาเราจะดึงหรือเราจะบังหรือเราจะโต้
อ่า
มันก็ต้องไปแก้บนเวทีอีกทีหนึ่งฮะ
อ๋อครับก็คือว่าพี่เลี้ยงอะไรก็ได้นิดหน่อยเนาะ
ก็ได้แค่ว่าให้น้ำให้หายเหนื่อยช่วยพัดแน่นช่วยพัดช่วยนวดให้หายเมื่อยหายเหนื่อยแต่บนเวทีเรานักมวยต้องแก้เองหมดฮะ
ครับ ครับ
เรื่องราวของพี่สามารถพยัคฆ์อรุณเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจของพี่เขาอีกมากมาย ให้ได้ชมกันต่อในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ร่วมตอบคำถามเพื่อรับของที่ระลึกหลังจบรายการได้ที่เบอร์ 0811372303 หรือ www.facebook.com/ห้องแนะแนว.tv ครับ
ใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมใช้ step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
หลายคนคงเคยมีคำถาม เพราะอะไรเราถึงแบ่งปัน เพราะเราอยากให้ความช่วยเหลือ เพราะคำพูดคมๆ เพราะความคิดดีๆ เพราะเรื่องราวสนุกๆ หรืออาจเพราะ ความประทับใจ มีหลายเหตุผลที่ทำให้เราแบ่งปัน มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมใช้ step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
กลับมาพบกับรายการห้องแนะแนวในช่วงที่2นะคะ ซึ่งในช่วงนี้ค่ะทางรายการของเราได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะคะ เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้รับความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการทำงานในแต่ละสายอาชีพมากยิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะจะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะกับช่วงแบบฝึกหัดค่ะ
ช่วงแบบฝึกหัด
You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup.
ชื่อสวนีจันยาสุรินทร์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อฟ้า อยู่โรงเรียนเบญจมาราชานุสรณ์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ อยากจะเป็นดีไซเนอร์อะค่ะ เพราะได้ลงเรียนพิเศษศิลปะมาค่ะ แล้วมีความชื่นชอบแล้ว
และนี่ก็คือน้องฟ้าเด็กสาวที่มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นดีไซเนอร์นะครับ เห็นน้องเขาหน้าตาเก๋ๆอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปดูว่าน้องเขาจะทำแบบฝึกหัดกับเราได้หรือเปล่า แต่เดี๋ยวตอนนี้เราไปฟังอาจารย์เขาบอกว่าสาขาแฟชั่นต้องเรียนอะไรกันบ้าง ไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
อาจารย์สุปริยาสุธรรมธารีกุลนะคะ เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาแฟชั่นดีไซน์ คณะศิลปะและการออกแบบมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ หากจะเป็นดีไซเนอร์ที่ดีเนี่ย อันดับแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องสื่อสารเป็น คือจะต้องอธิบายได้ว่างานของเราเป็นยังไง เราต้องการขายงาน เราต้องการแสดงความเป็นผู้นำ เราต้องการแสดงความคิด เราต้องการจะบอกคนอื่นเขาว่างานของเราดียังไง อันนี้ก็คือสื่อสารเป็น อยู่กับเพื่อนร่วมงานได้ ก็คือว่าทำงานเป็นทีมได้ ไม่ใช่มีความมั่นใจแล้วก็ เห็นแก่ความคิดของตัวเองอย่างเดียวนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่างานดีไซน์มีหลายมิติ ต้องทำงานหลายอย่าง ต้องเป็นคนที่ช่างสังเกต ต้องเป็นคนที่ นักประดิษฐ์ ต้องเป็นคนที่ค้นคว้าเก่ง ต้องเป็นคนที่ทดลองเก่ง ต้องเป็นคนที่เป็นช่าง ต้องเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งมันไม่จำเป็นว่าจะต้องมีพรสวรรค์มาก่อน แล้วถึงบอกว่าทำได้ ถึงจะมาเรียนได้ พรแสวงก็สามารถที่จะใช้ได้ด้วยค่ะ
ผมเห็นด้วยกับอาจารย์ครับในเรื่องของพรแสวง เพราะผมเชื่อว่าถ้าเราตั้งใจจริง อะไรมันก็จะไม่ยากอย่างที่คิดครับ แล้วน้องฟ้านี่แหละครับจะมีพรสวรรค์หรือพรแสวง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ
เชิญค่ะมีอะไรเหรอ
คือหนูสนใจจะเรียนสาขาแฟชั่น
อ๋อค่ะงั้นนั่งก่อน
อืม
มาจากโรงเรียนอะไรนะคะ
มาจากเบญจมาราชานุสรณ์
อ๋อ ทำไมถึงสนใจเรียนแฟชั่น
ชอบการออกแบบค่ะแล้วชอบการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
อ๋อ
ใฝ่ฝันอยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเอง
โอ้โหนี่ฝันไกลมากเลยนะคิดจะมาเรียนเนี่ยเตรียมตัวยังไงมาบ้างคะ
ก็มีเรียนพิเศษ
อ่าฮะ
เรียน ดออิ่งแล้วก็การออกแบบแต่ว่าตัดเย็บนี่คือยังไม่เคย
ค่ะ ยังไม่ได้เรียน หนูสนใจแฟชั่นใน เส้นทางไหนบ้างเช่นดูทีวี หรือว่าซื้อ magazine หรืออะไรต่างๆทำอะไรคะ
ส่วนใหญ่จะเป็น magazine ของหนูจะแบบสนใจแนวพวกหวานๆผู้หญิง
อ๋อผู้หญิงหวานๆค่ะก็พอพูดหวานก็เผอิญในข้อในมือของครูก็มีเรื่องอะไรหวานๆให้หนูได้ทำงานนะคะ เออหนูเคยเห็นเสื้อผ้าพวกนี้ไหมคะ
ไม่
จริงเหรอโอ้โหถ้าไม่เคยเห็นละแย่เลยนะถ้าเรียนแฟชั่นดีไซน์ต้องเคยเห็น หนูเคยไป แถวสยามสแควร์ไหมที่เขามีกลุ่มที่แต่งกายคอสเพลย์ อ่าเนี่ยแหละนี่เขาเรียกว่าคอสเพลย์นะคะซึ่งเป็นเสื้อผ้าที่เป็นที่นิยมที่เด็กวัยรุ่นญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะแต่งตัว
เคย
ล้อเลียนการ์ตูนนะคะการ์ตูนญี่ปุ่นคือเริ่มต้นก็คือมาจากญี่ปุ่นนั่นแหละนะคะทีนี้หนูก็จะเห็นว่าอุ๊ยเสื้อผ้าเนี่ยมัน เป็นอะไรหวานๆน่ารักน่ารักนะคะก็หนูลองไปสเกจมานะคะแล้วก็เดี๋ยวหนูอาจจะแบบว่าตายแล้วหนูไม่รู้จะทำเสื้อให้มันเหมาะสมกับวัยหนูยังไง หรือหนูจะทำได้อารมณ์ไหมกับคำว่า Ghost Loli พอดีครูมีพี่อยู่สองคนก็อาจจะเป็นคนที่ช่วยแนะนำหนูได้นะคะเดี๋ยวหนูลองทำงานก่อนลองคิดเองก่อนแล้วค่อยให้คนอื่นแนะนำ ค่ะหนูจะได้ ความคิดบรรเจิดสงสัยไหมเนี่ย
นั่นสิครับอาจารย์ ผมเห็นหน้าน้องเขางงๆถามอะไรก็ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น แล้วอย่างนี้จะไหวไหมครับเนี่ยน้องฟ้า
งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปศึกษาการทำงาน เบื้องต้น
ได้ค่ะ แล้วก็ขอให้ ช่างสังเกตด้วยนะว่าพี่ๆเขาทำอะไรกันแล้วก็สังเกตว่าการทำงานเบื้องต้นต้องทำอะไรบ้างนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับน้องฟ้าสาวน้อยผู้ที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นดีไซเนอร์และแบบฝึกหัดที่เราจะให้นะคะ จะท้าทายขนาดไหนนั้น ติดตามชมกันได้ในช่วงหน้าค่ะ และสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะร่วมรายการกับเรานะคะ น้องๆสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรท้ายรายการค่ะหรือจะเป็นทาง Facebook ของรายการห้องแนะแนวก็ได้นะคะ และทางรายการเนี่ยจะส่งแบบทดสอบค้นพบตัวเองไปให้น้องๆทำค่ะ ไม่แน่นะคะน้องๆอาจจะเป็นหนึ่งในผู้ร่วมในช่วงแบบฝึกหัดกับเราค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราไปพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ร่วมตอบคำถามเพื่อรับของที่ระลึกหลังจบรายการได้ที่เบอร์ 0811372303 หรือ www.facebook.com/ห้องแนะแนว.tv ครับ
ใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมอง เตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมใช้ step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
หลายคนคงเคยมีคำถาม เพราะอะไรเราถึงแบ่งปัน เพราะเราอยากให้ความช่วยเหลือ เพราะคำพูดคมๆ เพราะความคิดดีๆ เพราะเรื่องราวสนุกๆ หรืออาจเพราะ ความประทับใจ มีหลายเหตุผลที่ทำให้เราแบ่งปัน มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมอง เตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมใช้ step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
กลับมาสู่ช่วงแบบฝึกหัดค่ะ ในเบรกที่แล้วนะคะ เราได้พาน้องฟ้าเนี่ยไปดูการเรียนการสอนของวิชาสาขาแฟชั่นดีไซน์กันไปแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะดูกันต่อว่าไอ้สาขาวิชานี้เนี่ยเขาต้องเรียนอะไรกันบ้าง และน้องฟ้าค่ะจะนำมาประยุกต์ใช้กับแบบฝึกหัดที่ได้รับอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงแบบฝึกหัด
และแล้วน้องฟ้าก็ได้รับแบบฝึกหัดจากอาจารย์ชุดแนว Ghost โลลิต้าครับ
Baby, you light up my world like nobody else.
เดี๋ยวเราไปฟังความ รู้สึกของน้องฟ้ากันต่อเลยดี กว่าครับ
The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell.
ก่อนที่จะเข้ามารู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เก่งอะค่ะกลัวอาจารย์ พอมาเจออาจารย์แล้วก็รู้สึกดีอะค่ะอาจารย์ใจดีเป็นกันเอง
แล้วเราวันนี้เราได้อะไรมาที่คุยกับอาจารย์
ก็ได้รู้การวางแบบ pattern การตลาดการตัดเย็บเสื้อผ้าค่ะจากที่ไม่เคยได้เรียนไม่เคยได้รู้ก็ทำให้รู้ได้เข้าใจอะค่ะ
แล้วอาจารย์เขาได้ให้แบบฝึกหัดมาไหม
อาจารย์ได้ให้แบบฝึกหัดมาค่ะก็เป็นการออกแบบชุด โดยอะไรใช้ โลลิต้ากับโคทิกมาผสมผสานกันเป็นชุดที่สามารถใส่เดินได้ทั่วไปอะค่ะ
ยอดเยี่ยมมากเลยครับน้องฟ้าที่สามารถจดจำรายละเอียดต่างๆ ได้ทั้งเรื่องการเรียนและแบบฝึกหัด ตอนแรกเห็นทำหน้างงๆ นึกว่าจะลืมซะอีก แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เราไปชมการเรียนการสอนที่น่าสนใจของสาขานี้กันดีกว่าครับ
คืออันเนี้ยถ้าเกิดว่าคนที่จะเรียนด้านเนี้ยต้องเข้าใจว่า pattern เนี่ยมันสร้างจินตนาการได้เยอะมาก ค่ะก็ อันนี้จะเป็นการ inspiration เนี่ยคือเราจะมี pattern แปลกๆคือเป็นหลุม เอ๊ะเดี๋ยวก่อน โอ๊ตเมื่อกี้มีใครเย็บเป็นหลุมยังจ๊ะ ขอดูสักหลุมได้ไหมของนุ้ยณติกามาให้อาจารย์ดูหน่อยเร็ว เนี่ยค่ะ พอเรามองปั๊บเนี่ยเราก็จะเป็นลักษณะเหมือน pattern หลุมเวลาจะต้องมาเป็นเดรสอย่างของเกวลินเกวลินเดินมานี่หน่อยเร็ว เดี๋ยวนี้ไม่ต้องพูดไม่ต้องถอดไม่ต้องโชว์ไป อันนี้เขาจะกลายร่างเป็นกอริลลานี่หนึ่งนะคะ กอริลลาเดินมานี่สิคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะมานั่งทำของเขาอะไรเงี้ยมีปงมีโปะอาหารหน้าหากล้อง เนี่ยค่ะแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่เขาก็อุตส่าห์คือตั้งใจระหว่าง mix กันระหว่าง2 material ที่ว่าเป็นขน แล้วก็เป็นผ้าวูลแล้วเป็นหนัง ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งแต่ด้านข้างก็จะมี detail ตรงนี้นิดหนึ่งนะคะก็เป็นการที่ว่าเอ้ยเนาะคือหนังที่เป็น leader เนี่ยเรามาผสมก็จะเป็นผ้าวูลเข้าเนาะแต่จะเกิดคนปกติที่แต่งเสื้อผ้าปกติเนี่ยเขาอาจจะเอ้ยมันใช้ก็ได้หรอเพราะว่าคนปกติอาจจะเลือกแค่เสื้อยืดเสื้อเชิ้ตจบ แต่ว่าคนพวกนี้อาจจะแบบเหมือนกับว่าเรามี detail ในสมองในความคิดอีก step หนึ่งว่าเวลาเราผลิตงานเพื่อขายเนี่ยเราอาจจะแบบสามารถเอาผ้า fabric ตัวนั้นที่คิดว่าไม่น่าจะคู่ตัวนี้ แต่แล้วมาเย็บคู่กันได้แล้วทำให้เกิดมูลค่าในการขายได้ ขอเชิญกอริลลาไปก่อนค่ะโอเค บางคนก็คิดงานโดยที่ว่าไม่ต้องเห็นผ้าเลยก็ได้คือแต่ละคนมันมีวิธีการสร้างสรรค์งานต่างกัน แต่ว่าวิชา pattern ในที่นี้จะเน้นการออกแบบ pattern ให้ครีเอทีฟคือถ้าพูดตรงๆก็คือเหมือน magic pattern นะคะทำให้มันดูแปลกกว่าปกติหน่อย แล้วเด็กพวกนี้ก็ต้องเย็บเองนู่นนั่นนี่
ค่ะแล้วปีหนึ่งนี่จะมีเรียนอย่างนี้ไหมคะหรือว่าเป็นอีกแบบหนึ่ง
ปีหนึ่ง ปีหนึ่งนี่อีกแบบหนึ่งราวฟ้ากับเหว ต้องบอกตรงๆเพราะว่าอย่างของแฟชั่นของรังสิตนะคะปีหนึ่งเนี่ย เฉพาะเทอมหนึ่งเนี่ยเราจะเรียนแค่วิชา drawing หรือว่าวิชา 2D มันเหมือนจำลอง2มิติ ถ้าเกิดว่าเราเคยเรียนตอนป .6 เนี่ยเราจะได้ยินคำว่า2มิตินะ3มิติเนี่ยค่ะเราจะเรียนตอนปีหนึ่งก่อนเพื่อให้เด็กรู้คำว่า2มิติเนี่ยมีกว้างคูณยาวมีความแบนเนี่ยไม่มีความลึกแต่ถ้าเกิด3มิติเนี่ยจะเริ่มมีความลึกแล้วเราจะเรียนตอนปีหนึ่งก่อนและค่อยตอนเทอม2ของแฟชั่นเนี่ยจะเริ่มมาเรียนการเย็บผ้าเนี่ยค่ะห้องข้างๆนั่นคือเด็กปีหนึ่งท่านต้องทำใจนะคะน้องๆจะต้องเรียนเรื่องการเย็บก่อนทุกคนจะต้องผ่านการเย็บหมดนะคะเพราะว่าที่เนี่ยถ้าหนูไม่ผ่านการเย็บหนูจะเรียนปี2ไม่ได้
น่าเสียดายจริงๆนะครับ เวลาหมดลงซะแล้ว แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับมาชมเรื่องราวของแฟชั่นดีไซน์และน้องฟ้ากันต่อนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ ร่วมตอบคำถามเพื่อรับของที่ระลึกหลังจบรายการได้ที่เบอร์ 0811372303 หรือ www.facebook.com/ห้องแนะแนว.tv ครับ
ใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมใช้ step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
เรียนรู้ในห้องแคบ
หรือในโลกกว้าง
เก่งที่สุด
หรือช่วยชีวิตมากที่สุด
ตามกระแสโลก
หรือสร้างตัวตนบนเวทีโลก
ได้รับมากที่สุด
หรือให้มากที่สุด
คิดเหมือนคนอื่น หรือคิดเพื่อคนอื่น
มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมใช้ step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะเราจะกลับมาดูกันต่อนะคะ ว่าเรื่องราวของน้องฟ้าสาวน้อยผู้ที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นดีไซเนอร์เนี่ยจะเป็นอย่างไรจะออกแบบชุดได้ไหมต้องติดตามชมกันให้ได้ค่ะ และสำหรับคำถามประจำสัปดาห์ค่ะพี่สามารถพยัคฆ์อรุณมีฉายาในวงการมวยไทยว่าอะไรค่ะ น้องๆ สามารถส่งคำตอบมาร่วมสนุกได้ที่เบอร์โทรทางด้านล่างนี้นะคะ หรือจะเป็นทาง Facebook ของรายการห้องแนะแนวก็ได้ค่ะ และทางรายการจะส่งของรางวัลไปให้คุณผู้ชมถึงบ้านเลยล่ะค่ะ และนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมยังสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook ของรายการห้องแนะแนวนะคะ หรือจะเป็นทาง YouTube ค่ะ โดย search คำว่ารายการห้องแนะแนว และอีกหนึ่งช่องทางนะคะคือทาง RSU Wisdom TV จานส้ม IPM ช่อง 27 นั่นเอง แล้ววันนี้ค่ะรายการห้องแนะแนวก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ได้ทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาบ่าย2โมงครึ่งถึงบ่าย3โมงทางช่อง TNN2 ค่ะ และวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่และอุปกรณ์ในการถ่ายทำวันนี้หมดเวลาของฟ้าและรายการห้องแนะแนวแล้วนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ร่วมตอบคำถามเพื่อรับของที่ระลึกหลังจบรายการได้ที่เบอร์ 0811372303 หรือ www.facebook.com/ห้องแนะแนว.tv ครับ